โอเคนะคะ ตามสัญญาที่บอกไว้นะคะว่า วันนี้ก็ จะมาเกี่ยวกับท่าเรื่องปวดหลังละกันนะคะ ถ้าใครเคยปวดหลัง แล้วก็เหมือนกับว่าปวดเรื้อรังเลย แล้วเปลี่ยนที่นอนยังไงก็ไม่หายนะ เออ แอนแอนพยายามเปลี่ยนที่นอนแล้วมันไม่หายนะคะ ก็ลองทำสเต็ปแรกก่อนละกันนะ ถ้าทำไหว ง่ายๆเลย นะคะ ถ้ามีแผ่นโยคะก็จะดีมากเลย แอนยังไม่ได้ซื้อแต่ลองทำที่ที่นอนนะคะ ก็ถ้า ตรงนี้เป็นกำแพงนะ ก็ขยับไปชิดกำแพงเลย นะคะ ก็ค่อยๆดันตัว ดันนะคะ อ่า ดันตัวเองเอาให้ก้นชิดกำแพงนะ ชิดกำแพงให้มากที่สุด มันจะรู้สึกตึงที่หลังนะคะ แล้วก็ที่ขาอย่างมากเลย ถ้าคนไม่เคยออกกำลังกายเหมือนแอนนะ โอเค เมื่อชิดแล้วเอามือราบนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็คือทำท่านี้ไว้ ให้เรารู้สึกให้ตึงมากที่สุดนะคะ ก้นติดพื้น ขาพิงกำแพง แล้วก็ให้ก้นชิดกำแพงมากที่สุดนะ อ่า เมื่อทำท่านี้เสร็จแล้ว ถ้าเราคิดว่าไหวนะ ค่อยๆขยับตัวขึ้น นะคะ ค่อยๆนะ ไม่ต้องรีบเลย ใช้การเกร็งหน้าท้อง ตัวนี้จะได้เรื่องหน้าท้องด้วยนะ ไม่ใช่แค่ปวดหลังอย่างเดียวนะคะ เมื่อ เราค่อยๆยกตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ค่อยๆดันขาขึ้น ดันขาให้สูง นะคะ เมื่อดันขาให้สูงเสร็จ ก็ค่อยๆก้ม นะคะ ก้มจนปลายเท้าแตะกับพื้น ถ้าแตะได้นะ <laughs> ถ้าแตะได้นะ ถ้าแตะไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วค่อยๆ ค่อยๆเอากลับมาท่าเดิม นะคะ แล้วก็หย่อนตัวลงนะ ตัวนี้จะได้เรื่องหน้าท้องด้วย ด้วยหลังด้วยนะคะ ก็เกร็งไว้ท่าโค้ง ถ้าทำได้นะ ก็จะประมาณหนึ่งนาที แล้วก็ค่อยพักกลับมาท่าเดิม แล้วก็ตึงขาเหมือนเดิม เริ่มทำสเต็ปเดิมนะคะ ค่อยๆนะคะ เกร็งหน้าท้องขึ้นไป แล้วค่อยๆยกขาขึ้น นะ เราเอามือช่วยพยุงอย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆก้มตัวลง ให้ขาติดนะ แต่ถ้าขาไม่ติดไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ค่อยๆวาง มาทีละสเต็ป แล้วค่อยผ่อนตัวลง โอเค แค่นี้เองก็ ลองทำกันดูแล้วกันนะคะ ก็มาสเต็ปแค่นี้แหละ แอนทำแล้วหายนะคะ ทำมาสองครั้งก็ดีขึ้นแล้วเนาะ ก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ